อือฮะ
โอ้โหแม่งลองยาวยัดเต็มหน้าหนู วิ่งอยู่เนี่ย โอเค
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
มีตัวมีตัว
Double kill.
มาดิ
หมดเลย
เอ้ย กลายเพื่อนตายนะ
โอ้โหฮอดูดาวสี่ตัวเลย
เฮ้ย
กาศาสตร์
นอกวงจัดจัด
300เอาซื้อได้หมดเลยอะ
ครบ
เออว่า1,000พอดี
อ่ะ
เออ
โบบี้มารายงานตัวครับโอเคครับผม
ตัวที่หลักเรามันตายแล้วเหรอพี่กาย EXP อะ
ยังมันได้มาสี
เออ
Triple kill.
ไงพี่กายยิงไอ้ตัวที่มันฆ่าผม
เฮ้ยพี่ตายว่ะ
ไอ้ผู้หญิงอะ
เฮ้ยไม่ตาย เหี้ยไม่ตาย เหี้ยไม่ตาย ไม่ตายได้ไงวะ เหี้ย
Quadra kill.
เหลือ9ตัวแล้วพี่ มีวอลปะบอกดิ
Dominating.
เอวเนี่ยตัว เฮ้ย
อ๋อ
ไปละ
มีตัว
โคตรเจ็บหลังต้นไม้อ่ะโคตรเจ็บเลยตัวเดียว มันมาร์กไม่ได้เป็นที่อะไรวะ
หลังข้าว
เอ้ามีตัวสุสานอีกแล้วเนี่ยเอ้า หลังมีตัวหนึ่งผมไม่เห็นอ่ะ ที่เราอยู่ตรงไม้ตรงไหนบ้างนะ
แถวต้นไม้ปะใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ อยู่กำแพงมั้งถ้าอยู่กำแพงซ้ายมือระวังนะ
ยาไม่มีนี่หว่า
ช่วยพี่ใกล้ก่อนพี่ใกล้ก่อนก็ได้นะ
33เหรอไอ้เสื้อแดงมันอยู่หลังต้นไม้นะ
ตาย
Unstoppable.
เหลือ2ตัว
ไหนวะ เอ้า
ข้างล่างข้างล่าง
ตัวเดียวตัวเดียว
ตรงไหนวะ อ๋อ ไหนวะ แม่มันยิงได้วะ ต้นไม้เหรอ
ตัว ชาร์จแบบไม่เกรงใจใคร
188โดนไป188แล้วโดนไป188แล้ว
ไหน
Rampage.
<laughs> ปฏิหารหลวงปู่เข็ม
เฮ้ยเฉย เอ๊ะไปไหนแล้ววะไม่เห็น
อืม ชีวิตโคตรรันทด